สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง thankzaki ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในคลิปของ CSGO เนาะกับการสอนเล่นของมือใหม่ครับเพื่อนๆวันนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับคำพื้นฐานเนาะที่เพื่อนๆจะไปใช้เล่น เนื่องจากว่าในการที่เราเล่นเนี่ยนะครับเนาะก็จะมีเพื่อนๆจากหลายๆประเทศเนาะ ก็จะมีเพื่อนๆจากหลายๆประเทศนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้คำพื้นฐานไว้สักหน่อยนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเวลาที่เราสั่งการกันเนี่ยนะครับ เราจะได้นะครับนะ เราจะได้เล่นกันอย่างได้ถูกต้องฮะ โอเคครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาครับผมฝากกดไลค์กับ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ มาที่คำแรกกันเลยครับเพื่อนๆ คำแรกเนี่ยนะครับนั่นก็คือการ boost นะครับเนาะ BOOST นะครับเนาะการ boost นะครับ การ boost เนี่ยคืออะไรนะครับ การ boost เนี่ยคือการต่อตัวเพื่อนๆนะเป็นการต่อตัวนะครับ แล้วเวลาต่อตัวเนี่ยต่อตัวทำไมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเนาะยกตัวอย่างเช่น เวลานะครับเนาะเวลาที่เราเล่นเป็นตำรวจนะครับเนาะแล้วเราจะต้องปะทะกับคู่ต่อสู้เนาะที่ฝั่ง A long ตรงนี้เพื่อนๆนะในโซนนี้เนาะ แน่นอนว่าในโซนนี้เนี่ยเวลาที่โจรเขาจะบุกเนี่ยเขาก็จะปา smoke นะโจรก็จะปา smoke บริเวณนี้ครับ นี่บริเวณนี้นะเขาก็จะปา smoke บริเวณนี้ครับเพื่อปิดการมองเห็นของตำรวจที่มาจากนะครับนะมาจาก mid นะครับเนาะมาจาก A short นะครับเนาะทีนี้เนี่ยนะครับตำรวจเนี่ยพอ เจอ smoke ตรงนี้เนี่ยนะครับเนาะ นะพอเจอ smoke บริเวณนี้เนี่ยก็จะมองไม่เห็นนะ ทีนี้เนี่ยการที่จะมองเห็นได้ต้องทำยังไงครับ การที่จะมองเห็นได้ก็คือต้องใช้การ boost เพื่อนๆซึ่งเวลา boost เนี่ยเขาก็จะ boost บริเวณนี้นะครับเนาะเราก็เดินมาบริเวณนี้แล้วเราก็กดนั่งครับ แล้วเพื่อนนี่ก็จะขึ้นหัวเราไปนะเพื่อนของเราเนี่ยก็จะขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะ ก็จะขึ้นไปด้านบนตรงนี้ เนี่ยเพื่อนก็จะขึ้นมาตรงนี้นะทีนี้เนี่ยเพื่อนก็จะสามารถที่จะขึ้นด้านบนตรงนี้ แล้วก็ยิงฮะ ยิงป้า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 จากด้านบนของ smoke ได้เนาะ หรือจะเข้ามาตรงนี้นะเพื่อกลาดเข้าไปใน smoke แล้วปั๊บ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 นะเพื่อสเปรย์เข้าไปใน smoke นะครับ ซึ่งคำที่เราจะใช้กันเนี่ยนะครับเนาะการ boost เนี่ยนะครับมันจะมีคนที่ทำการ boost ให้กับคนที่ต้องการอยากจะได้ boost นะครับเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ boost ให้คนอื่นกระโดดข้ามหัวเราไปเนี่ยนะครับเนาะเราก็บอกเพื่อนแล้วก็เราก็เปิดไมค์ได้เลยครับนะว่า can I boost me นะฉันสามารถ boost ให้คุณได้นะ นะฉันสามารถ boost ให้คุณได้ครับนะ เรามานั่งอย่างนี้เนี่ยเราหันหน้าหาเพื่อนปุ๊บแล้วเราก็เสยเมาส์อย่างเงี้ย นะเพื่อนก็จะเห็นเลยว่าอ๋อให้เองเนี่ยกระโดดข้ามหัวไปเลยนะ <laughs> นะครับเนาะเพื่อนก็จะกระโดดข้ามหัวเราไปนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากได้ boost จากเพื่อนเนาะเราก็บอกเพื่อนเลยว่าboost me please นะ you can boost me นะแล้วเราก็ปิ๊งปิ๊งตรงนี้นะแล้วเพื่อนเราเนี่ยก็จะรู้งานเลยปุ๊บเพื่อนก็จะมานั่งอย่างนี้ เราก็กระโดดขึ้นไปเพื่อเล่น position ด้านบนกล่องตรงนี้ได้เลยนะ ทำให้เวลาที่เราเข้าตำแหน่งเนี่ยนะครับเนาะเราก็จะสามารถที่จะเล่นได้นะสเปรย์ปั๊บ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 นะ เล่นบนกล่องปั๊บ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 นะครับ เพื่อนๆนี่คือการ boost นะครับ ต่อไปครับคำว่า cover นะครับเนาะคำว่า cover บางครั้งเนี่ยนะครับ บางคำว่า cover เนี่ยคือการปกป้องใช่ไหมการปกป้องเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะระวังหลังนะครับเนาะระวังหลังเนาะ เวลาคนที่ถือระเบิดเนี่ยถือ C4 มาเนี่ยเพื่อที่จะไปวางเนี่ยนะครับเนาะเขาก็จะใช้มีดเนี่ยแล้วก็ตั้งตาวิ่งอย่างเดียวเลยครับเพราะว่า มีคนเนี่ยเช็คไว้ให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมทางด้านหน้านะว่าทางด้านหน้าว่างแต่ ในทางกลับกันครับ คนที่ต้องระวังหลังให้เพื่อนเนี่ยนะครับเนาะเพื่อนถือระเบิดวิ่งปุ๊บเนี่ยคนที่จะต้องระวังหลังเนี่ยก็จะต้องคอยดูครับนะต้องคอย cover ให้เพื่อนนะ เพื่อนก็จะเปิดไมค์แล้วบอกให้เราทราบว่า cover me นะครับนะเรา cover คอยเช็คให้เพื่อนครับคอยเช็คคอยเช็คเนาะตอนนี้เพื่อนกำลังวิ่งนำหน้าเราไปอยู่นะคอยเช็คครับคอยเช็ค นะคอยเช็คครับเราคนมีหน้าที่วิ่งเดินนะหันหน้าให้ศัตรูและหันหลังให้เพื่อนนะคอยเก็บอย่างนี้นะ นี่คือการ cover ครับเพื่อนๆนะ คือการ cover ฮะ cover ตำแหน่งเนาะ เพื่อที่จะให้เพื่อนของเราเนี่ยถือระเบิด วิ่งโดโดเลยนะเพื่อรีบวางฮะ ในกรณีที่ทางหน้าของ site A ตรงนี้ว่างเนาะเพื่อนเขาจะวาง ระเบิดนะ <laughs> นะครับคราวนี้มีนิดนึงฮะในด่านนี้เนี่ยนะครับในการวางระเบิดที่ site A เนี่ยมันจะมีจุดที่ค่อนข้างจะโกงเนี่ยคือจุดนี้เพื่อนๆนะคือจุดบริเวณหน้ากล่องตรงนี้เนาะ มันโกงยังไงเพื่อนๆพอเราวางระเบิดตรงนี้เนี่ยนะครับเนาะ นะครับ ฝั่งโจรเนี่ยเขาก็จะรีบยังไงครับรีบไปลงใน pit เพื่อนๆรีบไปลงใน pit ครับ นี่ลงใน pit เนาะแล้วเล็งอย่างนี้ฮะ ป้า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 ต่อให้ตำรวจ smoke นะต่อให้ตำรวจวางระเบิดเพื่อ smoke ปิดการมองเห็นตรงนี้เนี่ยแต่โจรก็ยิงฟรีอีสปอร์ตได้ครับป้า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 ไปนะ หรือจะยืนตรงนี้ก็ได้เพื่อนๆ นี่ อันนี้เป็นจุดวางระเบิดที่โกงมากๆเลยนะแต่วางค่อนข้างยากครับเพราะว่าตอนวางเนี่ยมีโอกาสที่ตำรวจเนี่ยนะครับจะตุ๋ยเราได้นะมาจาก A short เขาก็ตุ๋ยเราได้หรือมาตรงนี้เขาก็ตุ๋ยได้นะเนี่ยเขาก็จะยืนเช็คแล้วยิงได้นะ เผลอๆมาเนี่ยโดนตรงนี้นะเพื่อนนะป้าบเข้าไปป้าบเข้าไปนะเป็นจุดที่วางระเบิดยากครับแต่ถ้าวางได้เนี่ย โจรจะโกงเลยครับนะหน้ากล่องตรงนี้เนาะ เนี่ยมีพื้นที่ให้ซุ่มเยอะเลยครับนะในการเช็คครับ เป็นจุดที่วัดใจกันเพื่อนๆนะ <laughs> อันนี้แถมนิดนึงฮะ ต่อไปเพื่อนๆ การ check site นะ นะครับเนาะสมมุติว่านะครับเนาะ คนที่เล่น mid เนี่ยนะครับนะเวลาที่เขาเล่น mid sniper อะไรตรงนี้เนี่ยนะครับเนาะ ในฝั่งโจรเนาะ ระเบิดเขาจะโยนกันบริเวณนี้ใช่ไหมเพื่อนๆระเบิดเขาจะโยนกันบริเวณนี้เนาะคนที่เล่น mid เนี่ยนะครับเนาะที่เขาใช้ไรเฟิลเพื่อปราบตัว CT mid ตำรวจเนี่ยนะครับเนาะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเป็นคนถือระเบิดซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ดังนั้นเนี่ยนะครับสมมุติว่าเราจะบุกA site เนี่ยนะครับนะสมมติว่าเขาจะบุก A site เนี่ยนะครับเนาะ นะครับเขา คนที่นะครับนะเป็นคนที่เล่น mid ตรงนี้เนี่ยนะครับเนาะ เขาก็จะสั่งเพื่อนว่า เช็ค A site นะครับนะตัวทีครับนะเช็ค A site นะครับ A site ก็จะมาเช็คเนาะนั่นหมายความว่าอะไรครับ เขาก็จะสั่งเพื่อนให้เช็ค A site เนาะเพราะว่าเขากำลังจะ move แล้ว เพื่อนก็จะเช็คเนาะเฮ้ยตรง goose มีไหมนะตรง box มีไหมตรง ramp มีไหมนะ ramp มีไหมนะครับเนาะหรือตรง car มีไหมนะ ถ้าเกิดว่าว่างเนี่ยนะครับนะ คนที่เล่น เป็นตัวเช็ค mid ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะถือระเบิดแล้ววิ่งมาทาง A site นะครับนะหรือนะครับนะเขาอาจจะบอกให้เพื่อนเช็ค B site เนาะ ว่า B ว่างไหมเนาะ คนที่จะมาเช็ค B site เนี่ยเขาก็จะมาเช็คอย่างนี้นะ peek เช็ค peek เช็ค peek เช็ค ตรงนี้มีไหมนะเนี่ย ตรงนี้จะชอบโผล่มานะ ตรงนี้ ตรงนี้นะ แล้วก็จุดสุดท้ายเลยคือตรงนี้ แต่ถ้าเกิดจะเช็คให้ชัวร์เนี่ยต้องเช็คถึงหน้าประตูนะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราค่อยบอกว่า B site ว่างนะเพื่อนๆนะ B site โอเค you can move to B site นะครับ นี่เราก็บอกเพื่อนเลยนะครับเนาะ เผื่อบางทีเราได้รับหน้าที่เป็นตัวเช็ค site นะครับเนาะ เขาจะเรียกว่าเช็ค site นะ please please check A site อะไรอย่างนี้นะเพื่อนเราบอกให้เช็คเราก็ต้องแหลมแหลมไปเช็คนะว่าว่างไหมนะ เพราะว่าเวลาเนี่ยนะครับนะเป็นสิ่งสำคัญเนาะเห็นไหมมันจะมีเวลาอยู่ด้านบนเนาะถ้าเกิดว่าโจรเนี่ยวางระเบิดช้าก็จะเรียบร้อยไปฮะ ต่อไปเพื่อนๆคำว่า save คืออะไรครับคำว่า save คืออะไรนะครับคำว่า save ความหมายก็คือให้เราเนี่ยนะครับนะ save ตัวเองนะ save ตัวเองไม่ให้ตายครับ นี่เพื่อนๆ สมมติว่าเราเกิดสถานการณ์บุกกันนะแล้วมีตัวเฝ้าครับ แล้วเราเจาะที่ฝั่งทางด้านของ A long เจาะยังไงก็เจาะไม่ได้ แล้วเพื่อนที่ B site นี่ตายหมดแล้วนะ ปรากฏว่าในทีมเนี่ยเหลือเราเพียงแค่คนเดียวครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเพื่อนก็จะบอกว่า save เราก็พิมพ์เครื่องหมายอะไรเอ่ยหรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เพื่อนในทีมเรา save เนี่ย you เราก็บอกเลยครับนะว่า you can save นะ can you save นี่นะครับเนาะ บอกไปครับเพื่อนเขาก็จะแบบโอเค เพื่อนก็จะไม่บวกแล้วก็จะไม่ดันด้นไปแล้วนะ เพื่อนเขาจะไม่ดันด้นไปแล้ว เพื่อนก็จะถอยกลับ แล้วไปหาจุดที่คิดว่านะตำรวจเนี่ยไม่น่าจะหาเจอนะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นมุมนี้เนาะ ว่าตำรวจไม่น่าจะหาเจอครับ เฮ้ยอันนี้มีเฉยวะนะ นะครับเนาะ หรือจะเป็นมุมนี้นะครับ เพื่อแอบไว้นะแอบไว้ แอบไว้นะ นะครับหรือจะเป็นมุมนี้นะครับนี่มุมนี้ แอบไว้เนาะเพื่อ save ตัวเองครับนะไม่ให้ตำรวจมาฆ่าเราครับ นี่นะแอบไว้เพื่อนๆนะแอบไว้ครับ ในทางกลับกันตำรวจเนี่ยถ้าเกิดว่ายังไงยังไงถ้าเราเล่นเป็นตำรวจเนี่ยนะครับแล้วไม่สามารถกู้ระเบิดได้เนี่ยเวลาที่เราจะ save เราก็จะเล่นกันแบบนี้เนาะถ้าเกิดเพื่อนสั่งให้ save อะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะ save เนาะเนื่องจากว่าเวลา save เนี่ยแม้ว่ามันจะได้เงินน้อยนะ แต่ว่าสมมุติว่าปืนอย่างเช่นปืนกระบอกเนี่ย 3,000 นะครับเวลาแพ้เนี่ยเราอาจจะได้เงินประมาณ 2,000 ใช่ไหมเพื่อนๆนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าพอเรา save แล้วเวลาหมดแล้วเราขึ้นตาใหม่เนี่ย เราก็ยังถือปืนในราคา 3,000 อยู่ไงเพื่อนๆนะทำให้เรา save เงินได้ 1,000 บาทครับ เพื่อนๆเคลียร์เนาะ นะครับนี่คือการ save นะครับเนาะนี่คือการ save นะครับต่อไปครับเพื่อนๆเราจะเรียกกันว่าปืนเกสไนนะครับนะปืนเกสไนนะครับ GAY แล้วก็ SIN เนาะปืนเกสไนนะครับ ซึ่งก็คือปืนนี้นั่นเองนะครับ นี่ปืนนี้นะครับเนาะปืน G3 SG1 นะครับเนาะในฝั่งโจรส่วนตำรวจเนี่ยเราจะเรียกว่าสกานะเพื่อนๆนะเราจะเรียกว่าสกา นะครับ ซึ่งปืน 46 เนี่ยหรือปืนเกสไนเนี่ยนะครับ เรา เวลาถ้าเกิดเราจะเล่นเนี่ยเรามักจะโดนแบบ โดนเขาเรียกอะไรอะ โดนตำหนิโดนอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งใน rank เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกแต่จะมีปัญหาในโหมด casual นะครับเนาะจะมีปัญหาในโหมด casual นะครับเพราะว่าปืนนี้ค่อนข้างที่จะโกงครับเนาะปืนนี้ค่อนข้างที่จะโกงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นปืนไรเฟิลแล้วยิงได้รัวเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม ยิงได้รัวครับ เนี่ยมันโกงอย่างนี้เพื่อนๆนะเขาก็เลยเรียกว่าปืนเกสไนเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะยิงได้รัวอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปเล่นเนี่ยนะครับนะในโหมด casual เนี่ยนะครับ อาจจะต้องระวังในการโดนเตะออกจากห้องนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะโกงนะเพื่อนๆนะ นะครับ ส่วนในการเล่น rank เนี่ยก็นานๆถึงจะซื้อทีครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแบบ ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาแล้วมัน drop ไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับเนาะ ถ้าเราซื้อแล้วมัน drop ไปฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับเนาะมันค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ นะครับเนาะดังนั้นเนี่ยปืนเกสไนเนี่ยเขาก็เลยจะไม่ค่อยเล่นกันนะครับ เขาก็เลยไม่ค่อยเล่นกันครับ เนาะ ต่อไปเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งที่มือใหม่ควรจะรู้ครับ นั่นก็คือเวลานะครับเนาะเวลาที่เราแบบ เก็บปืนอ่ะ มันจะมีเสียงเพื่อนๆ เพื่อนได้ยินนะมันจะมีเสียงนะ เห็นไหมครับถ้าเพื่อนๆเดินเฉยๆไปเก็บปืนเนี่ยมันจะมีเสียงนะแต่ถ้าเพื่อนๆเดินเดินด้วยการกดชิปฮะ อย่างนี้จะไม่มีเสียงนะคู่แข่งเราจะไม่ได้ยินฮะ ไอ้ที่เป็นเสียงแก๊กเนี่ยอันนี้คู่แข่งเราจะไม่ได้ยินนะ แล้วก็อีกอันนึงครับที่ส่วนใหญ่จะพลาดกัน สมมุติว่าเรามาแอบตรงนี้นะครับเนาะแล้วเรา reload ครับ เสียง reload หรือเสียงเติมกระสุนเนี่ยนะครับนะ คู่แข่งเราได้ยินนะถ้าคู่แข่งเป็นโจรแล้วคู่แข่งอยู่ตรงเนี้ย ปุ๊บเขาจะได้ยินเสียงเลยครับนะทางหูฟังด้านซ้ายครับก็คือมีตัวอยู่ตรงนี้แล้วปุ๊บแล้วเขาจะหันมาซัดเราเลย นะครับเพราะฉะนั้นการ reload เนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าพวก pro player เนี่ยโอ้โหยิงกันนะบางทีเนี่ยเหลือแบบเนี่ยเหลือ7นัดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ยอม reload เลยจนกว่าเขาจะชัวร์จริงๆครับเขาถึงจะยอม reload เนาะบางทีเนี่ยอาจจะแบบแอบตรงนี้เลยครับเนาะแล้วก็ reload ครับ แล้วก็ค่อยขึ้นไปบวกใหม่เนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับการ reload กับการเก็บของเนี่ยมีเสียงด้วยเพื่อนๆนะ มีเสียงด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องระวังครับมาอีกคำหนึ่งครับเพื่อนๆมาอีกคำหนึ่งครับนั่นก็คือคำว่า rush นะครับเนาะก็คือ R U S H นะครับเนาะ rush นะครับ rush ความหมายคืออะไร rush ความหมายก็คือว่าเฮ้ย อีกทีนึงเนี่ยนะครับนะพุ่งมาด้วยความเร็วสูงนะก็คือแบบ พยายามแบบพอวิ่งมาจากทาง A short บ้างมาจาก mid บ้างนะแล้วก็วิ่งมาอย่างรวดเร็วเลยครับนะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ยิงเลยฮะ ในที่นี้คือตำรวจเข้ามา rush เรานะเพื่อนๆนะ นี่ฮะวิ่งมาปุ๊บไม่สนอะไรครับ rush ยิงเลย เพราะว่านะครับเนาะการ rush เนี่ยจะทำให้อะไรครับจะทำให้ คู่แข่งเนี่ยนะครับไม่ทันตั้งตัวนะครับเนาะเขาก็จะซื้อปืนพวก MP9 นะครับนะ P90 อะไรพวกนี้นะครับนะวิ่งมาเร็วๆครับมาถึงปุ๊บแล้วกาดยิงเลยฮะ นี่คือนะครับ การ rush นะครับเนาะซึ่ง ไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่นะครับเนาะเขาก็จะมากันแบบ 2-3 คนเลยนะแล้วมาถึงก็ rush แล้วก็ยิงเลยครับ ทำให้ถ้าเกิดเราเป็นโจรเนี่ยบางครั้งเรายังเถียงกันอยู่เลยว่าเกมนี้เราจะไปไหนดีวะเอ๊ะจะไป A long ไหมหรือจะไป A short หรือจะไป B ดีบางครั้งนั่งมองหน้ากันยังไม่ทันรู้เรื่องเลยเอาอีกทีนึงโผล่มาแล้วเนี่ยโผล่มาอย่างเงี้ยนะครับนะนี่โผล่มาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับนะ เนี่ยโผล่มาอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นะครับโผล่มาแบบนี้เมื่อกี้นี่เลยนะคือแบบโผล่เร็วมากเพื่อนๆเร็วจนแบบไม่ทันเลยครับ นี่คือคำว่า rush นะครับเนาะ ซึ่ง มันก็จะ rush ได้หลายช่องทางเนาะ rush ได้หลายช่องทางนะครับเนาะก็แล้วแต่ว่าอีกทีมหนึ่งเขาจะเล่นอย่างไรนะครับ แต่โดยรวมจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆในการ rush นะครับ ต่อไปฮะสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับเจอปืนเนี่ยเจอปืน AWP 2กระบอกเนี่ยตกอยู่เนี่ยนะครับเนาะ นะครับเจอปืน AWP 2กระบอกตกอยู่ใกล้กันเนี่ยนะครับ เรานะครับนะควรเอาปืนเนี่ยไปซ่อนนะก็คือแบบ เอาอาจจะเอา AWP เนี่ยนะครับนะมาโยน ไว้ตรงนี้นะครับนะมาโยนไว้ตรงนี้ หรือเอา AWP เนี่ยนะครับอีกกระบอกนึงเนี่ยมาโยนไว้ตรงนี้นะครับเนาะเพื่อที่อะไรครับเพื่อที่ว่าสมมุติว่าเราตายเนี่ยนะครับนะคู่แข่งก็จะได้ AWP ไปจากเราแค่หนึ่งกระบอกเพื่อนๆนึกออกไหม แล้วนะครับเนาะอีกกระบอกหนึ่งเนี่ยนะครับเนาะ เขาก็จะไม่ได้ไปนะเพราะว่าเขาก็จะหาไม่เจอเพื่อนๆนึกออกไหม นะ นะครับหรือนะครับเราจะเอา AWP เนี่ยนะครับโยนไว้บนกล่องแบบนี้นะกดปุ๊บกดโยนปืนเนี่ยนะครับนะด้วยการกดตัว G นะเวลาโยนปืนเนี่ยกระโดดปุ๊บกด G ปุ๊บโยนปืนเนี่ยไว้บนกล่องนี้นะครับเนาะ ทำให้เก็บไม่ได้นะครับหรือจะโยนไว้บนนี้นะครับนะ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะว่า มันจะมีจุดไหนบ้างที่สามารถซ่อนปืนได้นะครับเนาะ ก็ปุ๊บแล้วก็โยนขึ้นไปครับนะทำให้คู่แข่งเราไม่สามารถที่จะเก็บปืนได้เนาะ <laughs> นะครับนี่คือการซ่อนปืนเพื่อนๆนะเพราะว่าเวลาที่เราตายเนี่ยนะครับเขาก็จะได้ปืนที่เราถือไปเป็นเพียงแค่กระบอกเดียวนะ ทำให้ไม่ได้ปืนที่เหลือๆไป นะครับโยนไว้บน object บ้างเอาไปแอบบ้างนะครับ โอเคเพื่อนๆสำหรับการซ่อนปืนก็จะประมาณนี้ครับเผื่อไว้เป็นไอเดียในการเล่นนะครับ โอเคก็เพื่อนๆถ้าชอบกันครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับเนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนนะครับเนาะทางช่องมีฟีเจอร์ Super Thanks และฟีเจอร์สมัครสมาชิกนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถสนับสนุนผ่าน2ช่องทางนี้ได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะซึ่งนำไปใช้ได้แล้วก็จะได้เล่นให้สนุกครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ